สวัสดีครับ 30 พฤษภาคม 2565 ช่องตองพรพรหมครับนำเรื่องเงินช่วยผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังครับ ในวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นี้ครับจะมีการจ่ายเงินช่วยผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเป็นเงินสดได้นะครับ สำหรับวันนี้ จะนำเสนอในแง่มุมที่ว่า ผู้ได้รับเงินนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตคือใครครับ คำว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตก็คือ เป็นผู้สูงอายุด้วยและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย และยังไม่เคยได้รับเงิน100 บาท เงิน50 บาทเข้าบัตร มาก่อน ผู้ที่จะได้รับเป็นครั้งแรกในชีวิตในวันที่ 15 มิถุนายน คือใคร ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ เงินรายการนี้เขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุรายได้น้อย ผู้สูงอายุจะได้เงินชนิดนี้ เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับ จ่ายไปแล้ว2 ครั้งครับ เมื่อ 23 เมษายน 65 จ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นของตุลา 64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 5 เดือน เมื่อ 23 เมษายน 65 ก็ไปกดเงินสดได้แล้ว ผู้สูงอายุที่ได้เดือนละ100เข้าบัตรก็ กดได้500 23 เมษายน ใครที่ได้เดือนละ50 บาทเข้าบัตรก็กดได้200 อีก50เหลือไว้ในบัตรไว้รวมกับเดือนต่อไปนะครับ ใครที่มีอายุ 60 ปีอยู่ก่อนเดือนตุลาคม 64 ได้เต็ม 500 เต็ม 250 ใคร 60 ปีที่หลังและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็ได้ลดน้อยถอยลงตามลำดับ หรือไม่ได้เลยก็มีเมื่อวันที่ 23 เมษายนหากใคร ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินก็ยังไม่ได้นะเมื่อวันที่ 23 เมษายนจ่ายไปแล้ว1ครั้งครับ5 เดือนนะครับ ต่อมาจ่ายครั้งที่2เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมจ่าย1เดือนเป็นของเดือนมีนาคมเป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนมีนาคม 65 นะครับ ทีนี้จ่ายเงินชนิดนี้ครั้งต่อไปเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ผู้สูงอายุ ก็จะจ่ายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ โดยในวันที่ 15 มิถุนายนนี้จะเป็นการจ่ายเงิน 50 บาท100 บาท100 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผู้สูงอายุเป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนเมษายนนะครับ ผู้ที่จะได้เงินนี้ในวันที่ 15 มิถุนายนก็คือ คนที่เคยได้แล้ว คนที่เคยได้แล้ว คนที่เคยได้แล้วจะได้ทุกคน 15 มิถุนายนนี่ไปกดเงินสดได้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเงินสดได้นะครับ คนที่เคยได้แล้ว ได้ครั้งที่แล้วนี่ใครที่ได้ครั้งที่แล้ว ทุกคนนี่ วันที่ 15 มิถุนายนก็จะได้ทุกคนนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้เลย นี่วันนี้เรากำลังพูดถึงคลิปนี้ล่ะ ใครยังไม่เคยได้เงินชนิดนี้เลยจะได้วันที่15มิถุนายนเป็นครั้งแรกก็คือ เป็นผู้สูงอายุด้วย และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ โดยเป็นผู้อายุครบ60ปีในเดือนมีนาคม 2565 สูงอายุบวกมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและเป็นผู้ อายุครบ60ปี ในเดือนมีนาคม 2565 จะได้เงิน เป็นครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยได้มานะครับ15 มิถุนายนเนี่ยจะได้ เงินชนิดนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตสาเหตุที่ได้เป็นครั้งแรกในชีวิตก็เพราะว่า คนที่อายุครบ60ปีบริบูรณ์ ในเดือนมีนาคม 2565 นะครับ มีสิทธิ์ได้รับเงินผู้สูงอายุ50 บาท100 บาทเดือนแรกเนี่ยก็คือ เงินของเดือนเมษายน หลักเกณฑ์เขาก็คือใครที่อายุ60ปีในเดือนใดเดือนนั้นยังไม่ได้ แต่จะได้เดือนถัดไป เพราะฉะนั้นผู้ที่อายุครบ60ปีในเดือนมีนาคม65เงินของเดือนมีนาคมยังไม่มีสิทธิ์รับ ก็จะมีสิทธิ์รับเงินของเดือนเมษายน65เป็นเดือนแรก นะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่15มิถุนายนนี้เขาจ่ายเงิน50 บาท100 บาทให้ผู้สูงอายุโดยเป็นเงินของผู้สูงอายุเดือนเมษายน65เพราะฉะนั้น ผู้ที่อายุ ครบ60ปีในเดือนมีนาคม65จึงเป็นผู้ได้เงินสูงอายุของเดือนเมษายนซึ่งเขาจ่ายวันที่15มิถุนายน65วันที่15มิถุนายนจึงเป็นการได้รับครั้งแรกในชีวิต และครั้งต่อๆไปก็จะได้รับ15กรกฎาคม15สิงหา15กันยานะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านใดที่อายุครบ60ปี หลังเดือนมีนาก็คือเป็นผู้สูงอายุอายุครบ60ปีในเดือนเมษาอายุครบ60ปีในเดือนพฤษภาอายุครบ60ปีในเดือนมิถุนาจะยังไม่ได้รับเงินนี้ครับ จะได้รับในรอบถัดๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งให้ทราบว่าผู้ได้รับเงิน15มิถุนายน65เป็นครั้งแรกก็คือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เป็นผู้ อายุครบ60ปีในเดือนมีนาคม65รับ15มิถุนายนเป็นครั้งแรก ส่วนผู้สูงอายุท่านใดที่เคยได้รับเงินนี้มาแล้ว ในเดือนก่อนๆได้รับมาแล้ว วันที่15มิถุนายนก็รับอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ